สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Earth ETC ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาพูดถึงเครื่องมือตัวใหม่นะครับที่เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่เอาไว้ support สำหรับพี่ๆที่มี GoldHunter อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้ชื่อว่า GoldHunter Strategy นะครับ GoldHunter Strategy คืออะไรเนาะก็เดี๋ยวเราจะพูดกัน แต่ว่าตอนนี้เราลองมาดูก่อนว่า เฮ้ย แล้ว GoldHunter เนี่ยคืออะไร จริงๆอ่ะ GoldHunter เนี่ยคือเครื่องมือสำหรับการเทรดทองนะครับ ก็จะเป็น template ในการเทรดทอง มีสัญญาณ buy sell โดยอัตโนมัติ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย template GoldHunter เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์ม TikTok หรือแพลตฟอร์ม YouTube แล้วก็มีพี่ๆที่ใช้งานเรื่องราวของตัวเครื่องมือ GoldHunter เนี่ยเยอะแยะมากมาย แล้วก็เครื่องมือ GoldHunter เนี่ย ถ้าเกิดเราลองมาดูในกราฟเนี่ย หลักการในการใช้งานเนี่ยมันก็ค่อนข้างเรียบง่ายมาก นั่นก็คือเราเปิดเครื่องมือมาใช่ไหม ก็จะมีสัญญาณนะครับ buy สัญญาณ sell อะไรเงี้ยแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตัวเครื่องมือของ GoldHunter เนี่ย นอกจากมีสัญญาณ buy sell แล้วเนี่ยเอ่อเขาเนี่ยยังมีการตีแนวรับแนวต้านที่เป็นแนวรับแนวต้านเชิงสถิติเนี่ยให้มาด้วยเนาะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการสามารถโชว์โซน Demand Supply ได้นะครับ ซึ่งตัว GoldHunter เนี่ยยังสามารถที่จะเทรดนะครับในหลาย ๆ Time Frame ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า เอช หนึ่ง เอช โฟร์ นะครับ หรือว่า Time Frame Day หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบสายซิ่งเลยซิ่งแบบซิ่งสุด ๆ นะครับ ก็คือไปเทรดใน Time Frame หนึ่ง นาทีได้เช่นกัน แต่ทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของการมี Stop Loss และการควบคุมความเสี่ยงเนาะ โดย GoldHunter Strategy เนี่ยก็จะเป็น template ตัวหนึ่งที่มีจุดเด่นก็คือเวลาที่เราเห็นสภาวะตลาดเนี่ย สภาวะตลาดของการเทรดสินค้าทองคำเนาะ เอ่อ มันจะมีหลักๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนั่นก็คือ ห้า สถานะนะครับ สถานะที่หนึ่งเนี่ยก็คือสถานะที่เราจะเรียกว่าน้องเขาเนี่ยมีการเคลื่อนที่แบบ swing up swing up เนี่ยมันก็คือหลักการที่กราฟเนี่ยมันเป็น sideway แหละ แต่มันเป็น sideway ประเภทที่กราฟเนี่ยเคลื่อนที่ในรูปแบบของการย่อลึกเนาะ ย่อลึกนะครับ swing up swing down เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการเอ่อย่อย่อเด้งแรงเด้งแรงเด้งแรง เราใช้คำว่าเด้งแรงเนาะ แล้วก็สถานะที่สามนะครับ นั่นก็คือ sideway นะครับ สถานะที่สี่เนี่ยมันก็คือสถานะที่กราฟเนี่ยมันเป็นเทรนแบบ bull run นะครับ แล้วก็สถานะเอ่อที่ห้าเนี่ยมันคือกราฟนะครับเคลื่อนที่แบบ downtrend ชนิดเรียกว่า bearish นะครับ ซึ่ง ห้า สถานะแบบนี้เอ่อ GoldHunter เนี่ยจะเทรดได้ดีเนี่ยในสภาวะที่กราฟเนี่ยมีการเคลื่อนที่แบบ swing up swing down แล้วก็ sideway แต่ถ้าเกิดว่าจุดด้อยของตัวเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าสภาวะตลาดที่มันเกิดแนวโน้มเนี่ยแล้วเราเนี่ยไปเล่นสัญญาณที่สวนแนวโน้มเนี่ยเราก็จะโดน เพราะฉะนั้นวิธีการแก้เลยก็คือเออเราก็ควรจะรอจนกว่าตลาดจะแสดงตัวว่ามันคือ sideway หรือ swing up swing down นั่นเอง แต่สรุปเลยก็คือถ้าเกิดว่าเราดูข้อมูลเนี่ยเออเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดมองที่ เอ็ม สามสิบ นะครับ แล้วก็ดูสัญญาณตั้งแต่ชุดของราคานะครับ ชุดของราคาตั้งแต่ เอ่อต้นเดือนที่แล้วเนี่ยจนถึงปลายเดือนที่แล้วเนี่ยราคาเนี่ยเคลื่อนที่เป็น swing up เนาะเราก็จะสังเกตเห็นว่าเรา win rate เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น buy sell buy sell นะครับ แต่พอตลาดที่มันเป็นเทรนเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเราเล่นผิดอ่าผิด scenario ก็คือเราไปสวน sell อย่างเงี้ย เออมันก็อาจจะเก็บได้ครับ แต่ว่ามันจะไม่คุ้มในเรื่องของ risk reward เพราะว่าตัว template เนี่ยจุดประสงค์ของเขาเลยก็คือการเล่นแบบ swing up swing down แล้วก็ sideway แต่มันจะมีคำถามถามที่หลังจากเราได้มีการพัฒนาตัว GoldHunter ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามเวอร์ชันสี่เนี่ยมันมันมันจะมีคำถามหนึ่งหรือมันจะมีข้อสรุปอันหนึ่งที่มันไม่มันไม่สามารถหาข้อสรุปได้ นั่นก็คือเราจะใช้ time frame ไหนดี เราจะเล่น ที พี เท่าไหร่ แล้วก็เราจะวาง stop loss เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากเอาเอ่อ GoldHunter เนี่ยมาเล่นแบบหาจุดกลับเทรนแบบ run trend เนี่ยจะได้ไหมเนาะซึ่งเราเนี่ยก็เลยก็เลยมีการพัฒนา product เพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง product ตัวนี้นั่นก็คือ GoldHunter Strategy นั่นเองอ่ะแล้ว GoldHunter Strategy เนี่ยอ่ะเราลองมาเปิดกราฟตรงนี้ก่อน เอามาดูหน้ากราฟตรงนี้ก่อน GoldHunter Strategy เนี่ยถ้าผมคลิกไปปุ๊บ มันก็จะมีหน้าโหหน้าอะไรเยอะแยะมากมายเลย ดูดูข้อมูลตรงตรงหน้าจอเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะพูดตรงนั้นเนี่ย เราต้องอธิบายก่อนว่าตัว GoldHunter Strategy เนี่ยคืออะไรนะ ตัว GoldHunter Strategy เนี่ยคือรูปแบบของการวางกลยุทธ์สำหรับการเทรดด้วยการใช้งาน GoldHunter คือปกติแล้ว GoldHunter อ่ะมันก็จะมีสัญญาณ buy สัญญาณ sell ใช่ไหมเพื่อนๆที่ใช้งานอยู่เนี่ยก็กด buy แล้วก็กด sell ถูกต้องไหมครับ ตามสัญญาณเนาะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าการที่เราเนี่ยวางระบบในการตั้ง ที พี ยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าเราจะ ที พี ห้าร้อย จุด เวลา stop loss เนี่ยเราจะ stop loss สองร้อย เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ตลอดทั้งปีโดยที่ไม่ต้องสนใจเลย ไม่ต้องสนใจสภาวะตลาดเลยเนี่ย มันจะสามารถทำกำไรได้ไหม แล้วในขณะเดียวกันสำหรับพี่ๆที่เทรดเป็นด้วย แล้วก็ใช้เครื่องมือด้วยเนี่ย ถ้าเกิดรู้ว่าช่วงนี้ตลาดเป็นเทรนด์อย่างเงี้ย เราควรจะเข้าแค่สัญญาณ buy อย่างเดียวไหม หรือว่าเราแค่จะเข้าแค่สัญญาณ sell อย่างเดียวเนี่ย มันก็มันก็มันก็จะบอกได้เลยว่าค่าที่เราจะได้เนี่ยเราเราจะได้เท่าไหร่เนาะ โดยโจทย์ของเทรดเดอร์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะมีหลักๆอยู่แค่ข้อ สอง ข้อ นั่นก็คือการพัฒนา win rate แล้วก็การพัฒนา risk reward เนาะ การพัฒนา risk reward เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย วางความเสี่ยงเท่าเดิมแต่ได้กำไรมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่สำหรับเอ่อหลายๆคนเนี่ย concern มากโดยเฉพาะเทรดเดอร์กองทุนแบบผมเนี่ยนั่นก็คือ Max Drawdown เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของเราเนี่ยจะต้องลด Max Drawdown ให้ต่ำด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่มี Max Drawdown ต่ำก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ สามารถที่จะสร้างกำไรได้สูงด้วยเช่นกัน อันนี้คือโจทย์ที่เป็น scenario ที่เราอะตั้งได้นะครับ โดยที่ GoldHunter Strategy เนี่ยจะทำหน้าที่ในการให้ทุกคนน่ะออกแบบสไตล์การเทรด และรูปแบบในการตั้ง ที พี เอส แอล การกันหน้าทุน การออกหลอต โดยใช้เครื่องมือ GoldHunter เนี่ยเป็นตัว support ในการทำให้คุณไปถึงเป้าหมายนั่นเองนะครับ โดยที่เราลองมาดูตัวค่า setting ก่อน พอเรามาดูหน้าจอเนี่ยเราจะเห็นว่า เอ๊ะ อะไรเนี่ย มันเยอะมากเลยเนี่ย buy sell buy sell buy sell อะไรเนี่ย มันมา my short entry นะครับ ไอ ดี อะไรเงี้ย อืม อ่ะเดี๋ยวเราลองมาคีย์ข้อมูลกัน หลักการของมันเนี่ยเรียบง่ายมาก ให้จินตนาการแบบนี้ สมมติว่าเราเนี่ยเป็นเทรดเดอร์ที่เทรด trend follow ใช่ไหมเออเราอ่ะก็จะเซตเลยว่า ที พี ของเราอ่ะอาจจะอยู่ที่ สองพัน point สมมติ stop loss อาจจะอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ stop loss อาจจะอยู่ที่ ห้าร้อย ถ้าเกิดว่า stop loss ห้าร้อย เนี่ย เวลากราฟขึ้นไป ห้าร้อย จุดใช่ไหมเวลากราฟขึ้นไป ห้าร้อย จุดเนี่ย เราจะกันหน้าทุน แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะถือไปเลย จนกว่าจะถึง ที พี นะครับ จนกว่าจะถึง ที พี เนาะ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเเราก็จะออกหลอตเท่าไหร่ อันนี้คือกลยุทธ์ที่เราเทรด เราเทรดด้วย logic อะไร setup อะไรถูกไหม แต่ว่าตัว GoldHunter Strategy เนี่ยมันออกแบบค่าในลักษณะแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น สมมติเวลาผมใช้ GoldHunter เนี่ย ผมจะเล่นที่ time frame เอ็ม สามสิบ นะครับ เอ่อ เอ็ม สามสิบ เนี่ย ผมจะวาง ที พี ไว้ หนึ่งพัน point แล้วผมจะวาง stop loss ไว้สัก ห้าร้อย point อันเนี้ยไอตรงคำว่า trailing trailing start เนี่ยหมายความว่าราคาจะเริ่มกันหน้าทุนตอนไหน สมมติว่าราคาเนี่ยผมเซตไว้ที่ ห้าร้อย ใช่ไหม มันหมายความว่าถ้าเกิดว่าราคามีการเคลื่อนที่ไปถึง ห้าร้อย จุด ถ้าเกิดราคามีการเคลื่อนที่ไปถึง ห้าร้อย จุด ผมจะกันหน้าทุนทันที พอผมกันหน้าทุนเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเกิดว่ากันหน้าทุนแล้วเนี่ย ราคามันดันย่อลงมา สองร้อย เนี่ย ผมจะปิดออเดอร์โดยอัตโนมัติ เท่ากับผมบวกเท่าไหร่ครับ บวก สามร้อย ถูกต้องไหม เท่ากับผมบวก สามร้อย ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันก็คือรูปแบบที่ผมตั้ง แล้วถ้าเกิดว่าไอผมตั้ง trailing trailing start ห้าร้อย กับการปิดมือ ถ้าเกิดว่าราคามันย่อลงมา สองร้อย เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติมันพุ่งไปปื๊ด เจ็ดร้อย จุด แล้วราคามันย่อลงมา สองร้อย เนี่ย เท่ากับว่าผมเนี่ยก็จะปิดกำไรเท่าไหร่ครับ ห้าร้อย ไง ผมก็จะมีกำไร ห้าร้อย ไงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการที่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 ผมใช้นะครับ อ่ะ เรามาดูตรง initial capital initial capital คืออะไร คือเงินทุน สมมติเพื่อนๆมีเงินทุน หมื่น เหรียญ เอ่อ หมื่น เหรียญเราเทรด leverage หนึ่งต่อ หนึ่งพัน ถูกต้องไหม มันก็คือ หมื่น คูณ หนึ่งพัน มันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันจะเท่ากับ สิบ ล้านเหรียญ ซึ่งอันนี้ผมใส่ไว้แล้วค่าของผมคือ สิบ ล้านเหรียญนะครับ อันถัดมาครับ contract contract เนี่ยคือจำนวนหลอต คือ contract เนี่ยก็แล้วแต่ trading view ของทองที่เพื่อนๆดู ถ้าเกิดว่าตัว trading view ของทองเพื่อนๆน่ะมีทศนิยม สาม ตำแหน่ง เช่นอันเนี้ย เอ่อ เช่นอันเนี้ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยมีทศนิยมเนี่ยคือ สาม ตำแหน่ง ก็ให้เอา หนึ่ง คูณกับ หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งพัน contract แต่ถ้าทศนิยม สอง ตำแหน่งก็คือ หนึ่ง คูณกับ หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อย contract นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ ใช้อันไหนนะครับ พอเรากดข้อมูลปึ้งเข้าไป ผมเอาข้อมูลกดขึ้นไปโอเคปุ๊บ พอกดเข้าไปโอเคปุ๊บเนี่ย มันจะไฟล์ค่าออกมาเลยว่าถ้าเกิดผมเทรดระบบนี้เนี่ย ผมจะได้กำไรเท่าไหร่และขาดทุนเท่าไหร่ อ่ะเราลองมาดูข้อมูลระดับรายปีก่อน เราลองมาดูข้อมูลระดับรายปีก่อน สมมติผมเอาสักมกราปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จนถึงจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ปัจจุบันก็คือวันที่ สิบสาม นะครับ ผมก็ general report นะครับ ไอตอน general report เนี่ย มันก็จะบอกค่ามาเลยครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมอะเทรดตามสัญญาณอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เอ่อ ห้าร้อยหกสิบหก point เอ่อ ห้าร้อยหกสิบหก total close trade ก็คือเทรดไป ห้าร้อยหกสิบหก point นะครับ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ win rate เนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ win rate เนี่ยคือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ win rate ไม่ได้เยอะเนาะ เอ่อ profit factor เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ max drawdown เนี่ยคืออยู่ที่ผมพอร์ตผมอาจจะติดลบเต็มที่เลยอะก็คือ หก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพอร์ตหมื่นใช่ไหม แต่กำไรที่ผมได้ทั้งปีเลยนะครับ นั่นก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญ ถ้าผมเทรดด้วยกลยุทธ์อย่างนี้เลยนะ แบบไม่เอาค่าอื่นเลยนะ เอาค่านี้ก่อน ก็คือผมเนี่ยก็ถือว่าได้กำไร เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะนะ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะครับ โดยที่เรามาดู list to trade list to trade ก็คือ ใน ห้าร้อยหกสิบหก point เนี่ย เอ่อ ออเดอร์ที่เราเข้าเนี่ย เราจะ เราจะเข้าแล้วเราจะโดนอะไรบ้าง อันเนี้ยคือหมายความว่าเราเทรดแล้วเราโดน stop loss ห้าร้อย เหรียญ ห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็อันเนี้ยคือบวก ห้าร้อยสิบห้า เหรียญ แล้วมันปิด ปิด ปิดออเดอร์ใช่ป่ะ มันหมายความว่าไง มันหมายความว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่านะ ถ้าเกิดว่าปิด เอ่อ ผมเนี่ยวาง วาง stop loss คือราคาวิ่ง ห้าร้อย point ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไป เจ็ดร้อยสิบห้า เนี่ย แล้วมันย่อลงมา สองร้อย เนี่ย ผมจะปิดออเดอร์ไปเลยนะครับ นั่นก็คือ ห้าหนึ่งห้า ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะครับ อันนี้ลบ ห้าร้อย เนี่ย บวกพัน ลบ ห้าร้อย บวกพัน ลบ เนี่ย มันจะมีชุดที่ลบอย่างเงี้ย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มันจะมีชุดที่ลบติดติดกันเยอะๆเนี่ย หมายความว่าไงครับ หมายความว่าในช่วงนั้นเนี่ยตลาดเป็นเทรนด์แล้วไม่สามารถไปถึง ที พี หนึ่งพัน point ได้นั่นเองนะครับ อ่ะ เรา เรา เราผมลองเปลี่ยนข้อมูลหน่อย ถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าอันเนี้ยผมรับไม่ได้ ถ้าเกิดว่าตัวของ เอ่อ ตัวของ Max Drawdown ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ใช่ปะผมรู้สึกว่าโอ้ เจ็บ มัน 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 มันเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุนที่เรามีเลย ผมจะแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเรียบง่ายมากเลย นั่นก็คือผมเนี่ยจะใช้วิธีการก็คือการลด position size สมมติ เอ่อ จากเดิมที่ผมเนี่ยออก หนึ่ง หลอตใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น ห้าร้อย นะครับ ก็จะกลายเป็น ห้าร้อย พอจะกลายเป็น ห้าร้อย เสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมเอาค่าแบบนี้เนี่ย เห็นไหม พอร์ตผมเนี่ยก็จะ ก็จะ ก็จะ เราใช้คำว่าก็จะดอดาวไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำไรที่เราได้เราก็ได้น้อยลงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้กำไรอยากได้กำไรเยอะขึ้นบนดอดาวที่เอ่อที่เท่าเดิมหรือดอดาวที่น้อยลง เราก็ค่อยๆปรับค่าไปเรื่อยๆนะครับอ่ะอย่างเช่นสมมติผมเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ ผมเปลี่ยนเงื่อนไขเป็นเอ่อผมเนี่ยอาจจะแก้ปัญหาโดยการอ่ะออกไม้ละหลอดเหมือนเดิม แต่ว่าตัวของ ที พี เนี่ยผมอาจจะอยากจะลองถือยาวขึ้น ผมจะลองเปลี่ยนเป็น สองพัน point ดูนะครับ ส่วน trailing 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 stop เนี่ยก็คือ หนึ่งพัน นะครับอ่ะสมมติว่าราคาเนี่ยขึ้นไปเกิน หนึ่งพัน เนี่ยผมค่อยกันหน้าทุนนะ ผมผมใช้วิธีคิดนี้ก่อน แล้วเอาข้อมูลรายปีมา จะสังเกตเห็นว่าจะสังเกตเห็นว่าอันเนี้ยเป็น scenario ที่ใช้ไม่ได้ เหตุผลที่ scenario นี้ใช้ไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะว่า max drawdown ของผมอ่ะมันเกิน max drawdown ของผมมันคือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบ มันหมายความว่าผมเนี่ยจะต้องเทรดในพอร์ตจริงแล้วผมไม่ถอนเลย เพื่อที่จะเอากำไรมาติดดอดาว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้น scenario นี้ไม่ผ่านนะ scenario นี้ไม่ผ่านนะครับ max drawdown เมื่อเทียบกับ net profit มันจะไม่ค่อยคุ้มกัน เพราะนั้นเนี่ยอ่ะแล้วเราลองเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็น ห้าร้อย กับ ห้าร้อย ละกัน แล้วก็ตัว trailing เนี่ยผมเปลี่ยนจาก ห้าร้อย เป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะนะครับใช้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ใช้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็เอา stat ทั้งปีมาใส่ จะสังเกตเห็นว่าอันนี้มันก็ได้กำไร แต่ว่ากำไรที่ได้อะมันไม่ได้เยอะเห็นไหมมันได้ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ถ้าเกิดว่าเราใช้ข้อมูลนี้ในการเทรดทั้งปีนะครับ แต่ว่าเอ่อข้อดีคือไอ้ตัว win rate อ่ะมันมันจะเยอะไอ้ตัว win rate อ่ะมันจะเยอะจากไม่ถึง ห้าสิบ เนี่ยก็จะกลายเป็น ห้าสิบเก้า แล้วตัว Max ดี ดี เนี่ยก็จะอยู่ที่เอ่อ สี่พันเก้าร้อย นะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถไฟล์กลยุทธ์ของเราอ่ะว่าถ้าเราเทรดในสภาวะตลาดที่มันเป็นสวิงอ่ะเราจะทำเงินได้เท่าไหร่อ่ะสมมติผมใช้เงื่อนไขคือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ stop loss ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ trailing stop เนี่ยผมจะใช้ ห้าร้อย เหมือนเดิมนะฮะอ่ะไม่ใช่ trailing stop สิกันหน้าทุนผมใช้ ห้าร้อย เหมือนเดิม แล้วผมเนี่ย scope เลยว่าถ้าผมเทรดเดือน เอ่อผมเทรดช่วงตลาดเป็น swing up ก่อน ก็ผมก็ต้องไปหาเนาะ ซึ่งช่วง swing up เนี่ยก็คือช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ อ่ะผมเทรดตั้งแต่วันที่หนึ่งเอ่อเดือนสองปีนี้นะครับ แล้วก็ถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ อ่ะผมก็ไฟล์ค่าออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดผมเจอสภาวะที่ตลาดเป็น sideway แบบเนี้ย เอ่อผมเนี่ยใช้ค่าเนี่ย เอ่อแบบนี้เลยนะครับ ผมจะได้กำไรเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็คือเดือนเดียวเนี่ยผมได้กำไรเลยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บน แม็ก ดี ดี เนี่ยก็คือผมเนี่ยพอร์ตผมดอดาวแค่แบบไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เออ ก็จะเป็น อ่ะ อันนี้เทรดไป สามสิบหก ไม้นะครับ เทรดไป สามสิบหก ไม้นะครับ ก็จะ ก็จะเห็นว่า เออ ก็จะเห็นว่าอันเนี้ย scenario นี้ใช้ได้นะครับ อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราปรับค่าเป็น สองพัน ในช่วงเวลาเดียวกันล่ะ สมมติผมปรับค่าเป็น สองพัน ในช่วงเวลาเดียวกัน เอ่อผมปรับค่าเป็น สองพัน ปุ๊บเนี่ยเห็นปะกำไรผมจะเพิ่มขึ้นทันทีเลยนะครับกำไรผมจะเพิ่มขึ้นทันทีเพราะอะไรครับ เพราะมันมีบางไม้ที่ราคาเนี่ยมันไปถึง สองพัน point นะฮะสองพัน สองพัน เหรียญนะครับ เพราะว่าเราออก หนึ่งหลอตเนาะก็คือ สองพัน point นั่นแหละ แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าผมปรับ scenario ใหม่เป็น ห้าร้อย ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ ที แอล เนี่ยนะครับจะอยู่ที่สองเอ่อผมเริ่มกันหน้าทุนตอน สองร้อยห้าสิบ นะครับเอ่อผมใช้ข้อมูลแบบนี้ พอร์ตผมเนี่ยจะดอดาวลดลงเลยเห็นปะพอร์ตผมจะดอดาวลดลงทันทีนี่ดอดาวลดลงทันทีนะครับ การที่ดอดาวลดลงแบบนี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปไป สองร้อยห้าสิบ แล้วกันหน้าทุนแล้วย่อลงมาแล้วเก็บนะครับ แต่ net profit ที่ผมได้เนี่ยก็จะไม่เยอะ แต่ win rate ของผมเนี่ยก็จะได้ เจ็ดสิบสอง point นะครับ เพราะนั้นเนี่ยพอเห็นตัวเครื่องมือ GoldHunter Strategy แล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับ ในช่อง Earth ETC ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลงคอนเทนต์วิธีการใช้ GoldHunter Strategy ผมใช้ค่าอะไรบ้างเทรดได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดติดตามนะครับ ที่ช่อง Earth ETC ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ